ก็ฉลาดสุดแล้วไงในกลุ่มวงเล็บในกลุ่ม
งงตรงไหนเหรองงอะไรงงตรงไหนอะไร
รู้สึกเราจะดูดาวกับ น้ำเงินสลับที่กัน
อ่ะมึง mark ดีๆ mark ดีๆเอาใหม่นะ
อืม เมื่อกี้เมาไปหน่อยขอโทษ
มึงเอาไปก่อนเลยสายไฟซับซ้อนมึงเอาไปก่อนเลย
เออเออเอามา
มันดูแค่สลักใช่ไหม serial อะ
Serial number ดูแค่ตัวเลข
ตัวเลขเป็นเลขคี่ เลขคี่แบตเตอรี่4ไม่มีช่อง
อ่ะ
P
อ่า อ่ะสายไฟมา
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า ตัดอันไหนบ้าง <laughs> ตัดอันไหนบ้างบอกมาดิ
เออคือขอสายไฟหน่อยไม่ได้ยินสายไฟเลย
ไม่อันไหนตัดได้บ้างสกิดดูตารางแล้วบอกว่าอันไหนตัดได้บ้างบอกมาดิ
เออ
อันไหนตัดได้บ้างตามเงื่อนไขที่บอกไปเมื่อกี้
ตัว C ตัวเดียว
ฮะจริงดิ serial
เออ C ตัวเดียวก็ไม่ใช่เลขคู่ ก็ไม่ใช่ตัวไม่มี P ด้วยแล้วก็แบตเตอรี่ก็ มากกว่าเอ๊ะ
แบตเตอรี่มี4ก้อนนะ
ระเบิดไม่ต่ำกว่าสองก้อน
แบตเตอรี่ไม่ต่ำกว่า2ก้อน
แปลว่าต้องตัดใช่ไหม
ก็ต้องตัดดิ
เออก็เหลือ B กับ C อ่ะสองตัว
อ่ะตัว C มีไหนบ้างมีตรงไหนบ้าง
เออ C จะมีอยู่อันที่ไม่มีอะไรเลย
แล้วดาวอย่างเดียวอ่ะดาวอย่างเดียวมีป่ะ
ดาวอย่างเดียวไม่มีมีแต่ตัว D ดาวตัว
ดาวอย่างเดียวตัดเปล่า
ดาวอย่างเดียวไม่ตัด
ไม่ตัดใช่ไหมแล้วน้ำเงินอย่างเดียวอ่ะ
ไม่อย่างเดียวอะมีตัว S ตัว S อันนี้กรณีนี้ไม่ตัด
น้ำเงินดาว
นี่เป็นดาวตัว P ก็คือไม่ต้องตัด
ไม่ต้องใช่ไหม
เออ
แดงดาว แดงดาว
แดงดาวตัว C ตัดเลย
ไฟแดงดาว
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 B ไม่ต้องตัด
อะไรนะ
เอ้ย B ต้องตัดดิเออตัด
ไฟแดงดาวไฟแดงดาวโอเค
เอ้ยทำไมรอบนี้ไม่ได้วะ
หืม
ผิดเหรอ
มีดาวอย่างเดียวตัดเปล่ามีดาวอย่างเดียวตัดเปล่า
มีดาวอย่างเดียวมีตัว D อะมันไม่ต้องตัดนี่
น้ำเงินอย่างเดียว
เอ้ย เดี๋ยวนะมีดาวใช่ไหม
น้ำเงิน น้ำ
ดาวตัดไปดาวตัดไปดาวตัดไป
เอ้าโถเอ้ย
ดาว
<laughs> สกีแม่งเบอร์
ดาว แล้วคุณดูดาวกับดูไฟแม่งดูคล้ายๆกันเลยอ่ะ
mark คือ mark ไว้เลย mark ไว้เลย mark ตำแหน่งไว้เลยจะได้ไม่มึน
อืม
ต่อไปอันไหนวะเอ๊ะ
น้ำเงินตัวเดียวก็ตัว S อะไม่ต้องตัด
น้ำเงินแดงดาวน้ำเงินแดงดาว
น้ำเงินแดงดาว
น้ำเงินแดงดาว
ตัว P ตัว P
ตัดไหม
ตัว P อะไม่ต้องตัด
อุ๊ยโทษทีกูพลาด
ตัดไปแล้วเหรอ
ลืมดู <laughs> ลืมดูโทษ
ไอ้บ้า
<laughs> ลืมขอรี
เออ
มึนเลยกู
มา
มันเสร็จไปแล้วกูไม่ได้ดูว่ามันไม่เสร็จ <laughs> เวรกลับ
no
ขอโท
อืม
ษ84 84 84ก้อนนะ
เออ
ซีเรียลเป็นเลขคู่ไม่มีตัวไม่มีช่อง P ทันไหม
S กับ P ต้องตัดแล้วล่ะโอเค อ่ะมาสายไฟมา
ไปมาใช่ไหมโอเคมา
เออ
ขาวอย่างเดียวตัดอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ขาวอย่างเดียวตัด
เธอตัดอยู่แล้วล่ะขาวอยู่เธอตัดไปเลย
โอเค ไฟแดง <laughs> ไฟแดง <laughs> มี
ไฟแดง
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 ไฟแดงไฟแดง
ตัว S
ฮะ
ตัว S ตัว S ก็ไม่ต้องตัดแล้วล่ะตัด
ไฟแดงไฟแดงไฟแดงแล้วแดงอย่างเดียวอ่ะ
ในเดียวก็ตัว S ก็ตัดทิ้งไป
อ้าวตัดมาแล้วนี่หว่า อ๋อน้ำเงินอย่างเดียวก็ตัดนี่หว่า
เออ
ไฟแดงตัดใช่ไหมไฟแดงตัด
เออ
ดาวอย่างเดียวอ่ะดาวอย่างเดียว
แต่เดียวตัว C ก็ตัดไป
แดงดาวแดงดาว
แดงดาวตัว C ก็ตัดไป
ไฟแดงดาว
ไฟแดงดาวโอ้โหไอ้ดาวนี่กูเกลียดมึงมากเลย
ไฟแดงดาว
เกลียด ตัว B ตัดไป
อ้าวหมดแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยแต่ไฟทับซ้อนเสร็จแล้ว
เอ้ย
อืม
กูเลยเมื่อยมือ
สกีดู5เส้นเอ้ย4เส้นผู้ผิด4เส้น
เออมา
น้ำเงินแดงขาวเหลืองฮานามิอนุกรม
วัด ว่า
ดำไป B เส้นแรกดำเส้นแรกไป B
ตัด
ดำเส้นที่2ไป A
ตัด
ดำเส้นที่3ไป B
ตัด
ตับเลยเว้ย <laughs> แดงไป C เส้นแรก
ตัด
สุดยอด
เรื่องสุดท้าย
แดง เส้นที่ 2ไป
เอ้ย
C
ไม่
ไม่ตัด
น้ำเงินไป A เส้นแรก
ไม่ตัด
สุดยอดแดงเส้นที่2ไป A
ฮะ แดงเส้นสองเหรอ
ใช่ไหม
สามสิ
3 แล้วเหรอตัดใช่ไหมไป
ตัด
A นะ
อืมอืมอืม
แดงต่อไปไป A แดงไป A
ตัด
อ่ะ
แดงไปเออีกเหรอ
เออ
อืม
ตัดไหม
ไม่
เอาไม่ต้องอ่ะ
เอา ดำไป A ดำเส้น
ดำไปเอ
ที่สี่
ตัด
สมตัดไหมเนี่ยดำไป A เนี่ย เอ้ยแดง เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง
แดงเส้นห้าไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
หนึ่งสอง
ฉันบอกสี่ไปแล้วอ่ะ
สามสี่เอ้ยแดงเส้นที่สี่จ้ะแดงเส้นที่สี่ แดงเส้น
ก็ตัด
แดงสี่ไป A ตัดเออถูกโอเค
ตัดตัด
แล้วสีเส้นของสกิเสร็จยังได้ยัง
สี่สี่เส้นเหรอ
ที่บอกเมื่อกี้น้ำเงินแดงขาวเหลืองอ่ะ เอ้ยเออนะ
เส้นแรก
เส้นแรกเหรอ โอเคผ่าน ต่อไปสกิดูหกเส้น
อืม
น้ำเงินน้ำเงินดำแดง น้ำเงินเหลือง เยอะเหลือเกิน
น้ำเงินดำแดงแล้วอะไรนะ
เออไม่ใช่น้ำเงินน้ำเงินแดงเอ้ยไม่ใช่พูดผิด
ดำแดงแล้วไง โอ้ยเร็ว
น้ำเงินน้ำเงินดำแดงน้ำเงินเหลือง
ๆเออ
ฮานามิอนุกรมอันใหม่เลย
อืม แป๊บ reset อยู่
น้ำ เดี๋ยว
โอเค
น้ำเงินไป C
น้ำเงินไปซีไม่ตัด
เส้นสี่ต่อ
ดำ ดำไป B เส้นที่สี่นะ โอเค
อืม
ดำไปบีตัด
ดำไป B ตัดน้ำเงินไป B
ไม่ตัด
แดงไป A
แดงไปเอไม่ตัด
น้ำเงินไป A
น้ำเงินไปเอไม่ตัด
แดงไป A
แดงไปเอไม่ตัด
แดงไป B
ไม่ตัด
ดำไป B
ดำไปบีไม่ตัด
น้ำเงินไป A
น้ำเงินไปเอตัด
ดำไป B
ดำไปบีตัด
ผ่านจ้า เย้
เออ
แหมต่อรู้ตั้งนานว่ามิ้นจะผิดไหม
เฮ้ยไอ้มึง
ดอก
เราว่าไอ้มีมัน mark ไว้ปะ <laughs> เราว่ามีมัน mark ไว้
เออ
รู้สึกว่ารู้ว่าเร็ว
เออกูทำคุมดำไว้
ดีแล้ว ดีแล้ว
อ๋องี้นี่เอง
ดีแล้วมิเพราะเราปกติเราใช้วิธีจำเลย
จำเลยเหรอมึงจำสีสามสีได้นะโอ้เก่งไปแล้ว
เออ เออก็จำสีสามสีไงคือมันไม่ได้ยากอะไรมากมายอะ
จำมันยากตรงลำดับเลยนะ
ลำดับก็จำได้ง่ายๆเลยคือเราจินตนาการอะว่าอันไหนโดนอันไหนไม่ใช่แล้ว
สุดยอด โอเคต่อไปเป็น 5.2 คอมพิวเตอร์ hacking
แปลว่า Needy ต้องมา
8 โมดูล 5 นาที
ตายเหอะ
ตายเก๋เก๋
ตายแน่ๆเลยกี่ลูกเนี่ยแต่ถ้ามี Needy น่าจะตัดนะเพราะว่า Needy ไม่ต้องแก้ไง เออแฮะโอ้โห Needy 5 ตัว
What the fuck
โอเค โชคดีมีชัย
เขาบังกดมิ
เขา
เขาบังกด
สักครู่ หาไม่เจอ
มีอะไรที่เราคุ้นเคยไหม
ของสกิเป็นสี่สี สี่สีสี่ปุ่ม
อ่ะมี A O U ไหม
เดี๋ยวมันขอไม่ได้
พร้อมแล้ว
มีสระมีสระ
นะ
ของฮานามิเป็น D6
อืม
D6
D 6
กับ E3
E 3อือฮึ
สกิน้ำเงินกระพริบ
น้ำเงินกระพริบแดง
ว้าย
Y
อุ๊ปส์
ปุ๊บ
ระเบิด
ฮะ
โอเค
เกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นนะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่เกิดอะไรเมื่อกี้
ดีดี้ระเบิดไง
นี่ระเบิดจริงด้วย
ดีดี้ระเบิดสามอันพร้อมกันมั้ง
เอ้ยอะไรวะเมื่อกี้ก็หน่วงไปแล้วนะ อะไรวะ
เมื่อกี้ดีดี้เจออะไรบ้างเนี่ยเมื่อกี้
มันเป็นระแบบให้กด yes กับ no 5อันรวดเหรอ
ฮะ
จริงๆ yes กับ no 5อันรวดอะแล้วเบอร์ตอบอะไรอะ เว้นแก๊ส เว้นแก๊สแล้วตอบ yes เข้าใจอยู่ แต่มึงมา5ตัวงี้เดี๋ยวกูตบ <laughs> มีดูคำว่ากดใหม่จ้ะ
อือฮึ
D4 กับ F4
D 4
F4 คู่ขนานกันขนาน
F 4 เจอแล้ว
สกิมีสระน้ำเงินกระพริบ
แดง
ไปหนึ่ง
สีอะไรไปหาสีอะไรวะลืมแล้ว
ขาวไปแดงขาวไปแดงขาวไป
จดไว้ก่อน
ขาวไปแดงจ้ะ
แดง
ขาวไป แดงโอเค
เดี๋ยวคือไอ้นี้ที่ไม่กลัวประสาท
อืม
น้ำเงินน้ำเงินแดงแดงโอเคได้เลย เดี๋ยวเว้น
อืม
แก๊สเว้นแก๊สโอ้ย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 เว้น <laughs> อะไรวะเนี่ยด่านนี้ ขาวอยู่ F4 มิอยู่ F4
ขาวอยู่ F4
วงเดียวกันเลยวงด้านขวาเลย
อ่า
แดงแดงเป้าหมายนะอยู่ที่ B6
B 6
B6
โอ้ ไกลชิบหาย
สกีน้ำเงินน้ำเงินเหลือง
แดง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 เขียว
แดงแดงเขียว น้ำเงินน้ำเงินเหลืองน้ำเงินแดงแดงเขียวแดงใช่ไหม
อืม
แดงแดงเขียวแดงยังไม่จบเว้ย
อันนี้คือ
ยังไม่จบเว้ย อุ้ย
ซัมเมอร์ อุ้ย ระเบิดเหรอ
ไม่ระเบิดอ่ะ
Needy ระเบิดพร้อมกันไงเมื่อกี้
ไม่ก็
อะไรวะ Caution of explosion needy when gas ฮะ สรุปเป็น needy ที่ปลดไงเนี่ย
อืม ปุ่มนี่ลบเลย
คือเหมือนเขาบอกให้กดปุ่มเดียวกันนะ คือ Needy อันนี้เรางงมากเลยคือมันเขียนให้กดปุ่มอันเดียวกัน
คือเรายังงงเลย Vent gas vent gas เราตอบ yes ไปนะเราตอบ yes ไปมันก็ waiting complete อะ
ลมควันเนี่ยนะกดเย็ดลมควันเหรอ
ก็มันมีบอกให้มันก็เขียนว่า venting complete อะก็งงๆเหมือนกัน <laughs> มีดูด่านใหม่ทีเท่าที่
เดี๋ยวนะ
อืม
ยุกี้จ๋า
อะไร
คำถามบอกว่าอยากให้ปล่อยแคสใส่คุณหรือไม่ผมว่าน่าจะตอบไม่ไม่ใช่ yes นะ
ไม่มันเขียนว่า waiting complete แล้วนะ
มันปล่อยแก๊สใส่เราไง
ยังไงวะงง
คือ ตัวจุดระเบิดปล่อยแก๊สเป็นที่
ให้ตอบ no เหรอ ให้
คือเขาบอกจะมีคำถามขึ้นมาหน้าจอแสดงผลให้คุณตอบคำถามให้ถูกต้องคำถามจะประมาณว่าอยากให้ปล่อยแก๊สใส่คุณหรือไม่คุณจะต้องเลือกตอบว่าใช่หรือไม่ใช่
ถ้าตอบ no มันเป็นไงวะ Ventering present explosion ฮะ
โนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ใช่ต้องตอบ yes ถูกแล้ว
ลมควันเนี่ยนะลมควันใส่คุณเนี่ยนะ
เอาหมดแต่มึงกับไอเนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จแล้วเนี่ยงานนี้
อุ้ยเป็นที่อะไรวะเนี่ย
งง
เว้ยกูสุดทนแล้วกูเปิดหาในเน็ตแม่งเลย
เฮ้ย C5 กับ E1 C5 กับ E1 มิ
อืม
C5 กับ E1
อยู่ไหนวะ เจอแล้ว
สีขาวอยู่ D3 สีแดงอยู่ F4
ขอนะสักครู่
โอเค น้ำเงินกับพริบสกิมีสระ
น้ำเงินกับพริกกระแดงถ้ามีสระนะ
พร้อม
แป๊บหนึ่ง เอ๊ะอะไรเมื่อกี้เลยวะ เหลืองอะไรอ่ะสกิเหลืองอะไร
ฮะเหลืองเหรอ
เหลืองเหลืองอะไร
เหลืองเหลืองเหลืองก็เขียวไง
1 2 3 4โอเคผ่าน ตัวสอน5ตัว
อ่า มีอะไรบ้าง
ตัว K มีอะไรบ้าง
เคไม่มา
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่เม
ตัว O
ตัวโอก็ไม่เม
ตัว V
ตัว V V เหรอ V โผล่ เฮ้ยกลับไป O มันมีออเตอร์ไหม
อะไรนะ
ออเตอร์อะ OTHER
O O อะไรนะ
THER
ไม่มี T
โอเคเพลงกันข้ามไป V ตัว
ตัว L
L อะ Learn LEARN
ไม่มี E
LARGE
L A R G แล้วก็อะไรนะ
E
โอเคได้
เออจบ
Detonate Detonate no when gas yes when gas yes ฮานามิบอกเลย
ขึ้นหนึ่ง
ขึ้นหนึ่ง
ขวาหนึ่ง
ขวาหนึ่ง
ขึ้นหนึ่ง
ขึ้นหนึ่ง
ขวาหนึ่ง
ขวาหนึ่ง
ลงสอง
ลงสอง
ซ้ายหนึ่ง
ซ้ายหนึ่ง
ลงสอง
ลงสอง
ขวาหนึ่ง
ขวาหนึ่ง
ขึ้น
ผ่าน
เฮ้ยรอดว่ะรอบนี้รอดได้ไงวะ
งงกับไอ้ Needy ดีมาก
เหนื่อย
อะไรวะเนี่ยยากชิบหาย
เหนื่อยแล้ว
นะเหลือเวลา 35 วินาทีจุด92อ่ะพอก่อน <laughs> พอก่อนก็ถือว่ามาไกลแล้วนะใกล้จบแล้วตอนนี้มา section ที่5แล้วมันมี7 section อู้สุดยอด เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน่บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปดีกว่า ท่านครับเมื่อไหร่ผมจะได้ลาออกครับเนี่ย
อ่า
นะจบไปจบครับ
จบอาจจะจบครับ
กูจะลาออก
ผมไม่รับใบขาวจากคุณ
กูให้ใบแดงเลย
ใบแดงใบแดงก็ไม่ให้ครับ
ไปเกณฑ์ทหารเหรอ <laughs>
<laughs> ตายแบบ